มื้อนี้หนึ่งฮักสองเฮาพามาส้มแข้วพี่น้องพามากินบักม่วงเอ้ยบ่แม่น ไม่ใช่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ หนึ่งฮักสองเฮาพามากิน บักขามดองพี่น้องซื้อจากโลตัส พี่น้องดู บักขามดองดองบักขาม ฟักเอฟเอฟพี่น้อง ไงครับเฮ้ยเป็นไงคุณน่ะ ซ้ำนาข่อยเลย ปาดซ้ำนาข่อยอีหลีคุณน่ะ แมงแมง แบบหลาย ว่าแบบใหญ่ พริกเกลือเขาให้มา3ถุงพี่น้องเดี๋ยวข่อยลองชิมบักขามก่อนว่า ชิมได้ดี ได้ดีน้อยหน่อยปังใหญ่นั่นเนาะมันสิแซ่บบ่ บักขามดอง เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวานพี่น้อง ว้าย เอาใส่น้ำจิ้มของข้าเจ้านี่เนาะโรยรสพี่น้อง กินเบิดนี่เป็นได ห้องน้ำอย่างเดียว สถานเดียวถ้าสิเปรี้ยวแนวนี้ ว่ามัน เม็ดยาถุงเม็ดยาพี่น้อง ถุงใส่ยาไหม น่ากินบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ส้มแข้ว มา ส้มแข้วกันเลย ไม่ออกฝาดๆเนื้อออกสมๆอมเปรี้ยวพี่น้อง โอ้ย ฝาดไหมพี่น้อง แกะก่อน ฝาดคุณแกะแล้ว ส้มส้มส้ม มันอ่อนอยู่ไหมพี่น้อง อากาศเย็นๆ ตอนช่วงเลิกงานพี่น้องจ้ะ แกะก่อน ตัวสิได้กินพี่น้องว่าจังได แกะง่ายอยู่จ้ะ เอ้ยพี่น้องจ้ะ ส้ม หมวยอยู่ หมดจะมาเด้อ กินอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องจ้า ไหนพี่น้องขออนุญาต เฮ้ย ละเลงละเลงอ่ะ เห็นความเข้มมันกระจาย มันสิส้มหน่อยลงพี่น้อง แม่นบ่เจ้าว่า ส้มคือเก่า มันเริ่มมาแล้ว มุดมุด ให้ถ้วย พอ ส้มปานนี้ โอ้ย เอา โอ้ย เอา ส้มพี่น้อง คนละมุด ให้มุด มาแล้วนี่ มุด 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 มาหาข้อยแล้ว โอ้ย ไปแล้วนะพี่น้องจ้า ส้ม บ๊ายบายจ้า โอ้ย